สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV นะครับ วันนี้อยู่กับผม นัทมิสเตอรี่ครับ สุดหล่อครับ หล่อสุดแห่งค่าย OverclockZone ครับ ใช่เหรอ จริงเปล่า ก็แน่นอนแล้วครับ วันนี้ผมมาเพียงคนเดียวนะครับ ก็มาพร้อมกับ product ที่หลายๆ คนรอคอยนะครับ product ที่ร้อนแรงมากในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เราก็พูดถึงข่าวมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลยว่าเขามีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่ก็เมื่อเดือนมีนาคมก็เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ product ก็มาอยู่ที่เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ นอกจาก Samsung ครับ Galaxy ที่หลายๆ คนรอคอย นั่นก็คือนี่เลยครับ Samsung Galaxy Note หนึ่ง ครับ ตอนนี้แล้วครับ มาที่เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รุ่นนี้มีความพิเศษยังไง รุ่นนี้เนี่ยเป็น Limited Edition นะครับ เป็น Signature ของ Nut Mystery นะครับ เดี๋ยวในในช่วง quarter หลังเนี่ยจะมีลายเซ็นเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ผมว่ามันจะเละเทะไปกันใหญ่แล้ว จริงๆ รุ่นนี้ก็มีความพิเศษนะครับ ผลิตจากไม้โอ๊กยังยังอีก เอาไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้โน้ตหนึ่งไม่ใช่ ไม่เกี่ยวกันนะครับ เก็บไว้ก่อน จริงๆ แล้วมันเป็นอันนี้ครับ N N N วับชวบ Samsung Galaxy S สี่ ครับ หน้าตาเป็นไงครับ พอๆกับโน้ตอุดมไหมครับ <laughs> ผมว่านะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะน่าสนใจขนาดไหน ผมเชื่อว่าหลายๆ คนรอคอยเจ้าตัวนี้มาที่นี่นะครับ มาอยู่กับเรา แล้วก็อยากจะรู้ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง มีความน่าสนใจขนาดไหน มาดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาเริ่มจากที่ดีไซน์ของ Samsung Galaxy S สี่ ตัวนี้กันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหน้าจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ขนาด ห้า นิ้ว Resolution อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เป็น Full High Def นะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็น Gorilla Glass สาม นะครับ ว่ากันว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่ใช้วัสดุชนิดนี้นะครับ ตัวแรกของโลกเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ดูเผินๆนะครับเริ่มจากด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นลำโพงสำหรับสนทนานะครับด้านบนนี้นะครับจะมีสี่จุดอยู่ด้วยกันนะครับหลายคนสงสัยว่ามีจุดอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเริ่มจากจุดแรกครับจุดแรกนี่จะเป็นกล้องหน้านะครับกล้องหน้าเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมกะพิกเซลนะครับความละเอียดนี่ชัดแจ๋วเลยทีเดียวนะครับถัดมาสองจุดอันนี้นะครับจะเป็นจุดที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ จับการทำงานต่างๆของผู้ใช้งานนะครับเขาเรียกว่า proximity sensor นะครับสองจุดนี้นะครับจุดต่อมาอันนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี บอกสถานะนะครับก็สมมุติว่ามีการแจ้งเตือนเข้ามามีเมลเข้ามามี notification ต่างๆเข้ามาก็จะมี แอล อี ดี ตรงนี้แสดงบอกให้เห็นนะครับกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะฮะ ถัดมาครับด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Samsung อันนี้ขาดไม่ได้ครับ มาที่ด้านล่างกันบ้างนะครับด้านล่างก็จะมีปุ่มเมนูนะครับหรือปุ่ม เข้าสู่หน้าหลักนะครับนี่ หนึ่งปุ่มนะครับตรงกลางถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ปุ่ม back หรือปุ่มกลับไปย้อนกลับนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มการตั้งค่านะครับด้านล่างก็จะมีสามปุ่มตามสไตล์ของทาง Samsung เขาทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยจะดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ Galaxy เอส สาม นะครับแต่จะไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับจะเป็นแนวตรงๆนะครับจะไม่มี curve แบบ Galaxy เอส สาม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตอน เอส สาม เขาบอกว่าได้ไอเดียมาจาก Marina Bay ที่สิงคโปร์นะครับแต่ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มี curve แบบนั้นนะครับแต่ได้ข่าวว่ามีมีไอเดียมาจากตรงนั้นเหมือนกันนะครับก็พยายามมองดูอยู่ว่ามันมันมันน่าจะเหมือนอยู่แล้วฮะนะฮะบริเวณตรงนี้นะครับจะมีสีที่เป็นสีโครเมียมนะครับเหมือนกับสแตนเลสนั่นเองนะครับแต่จริงๆตรงนี้วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับชุบสีมานะครับ ปุ่มที่ให้มานะครับตรงนี้นะครับจะเป็นด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็เป็นปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องนั่นเองแล้วก็ปุ่ม lock screen หน้าจอนะครับจะใช้งานร่วมกันนะครับอันนี้ด้านขวานะครับทีนี้เรามาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายนะครับเป็นหัว micro ยู เอส บี นะครับก็สำหรับเสียบสายชาร์จแล้วก็สาย connector ต่างๆนะครับถัดมาครับจะเป็นไมโครโฟนสำหรับการสนทนาโทรศัพท์นั่นเองนะครับรูเล็กๆตรงนี้นะฮะอันนี้จะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านข้างนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับด้านซ้ายของตัวเครื่องเนี่ย นะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงครับ volume up down นะฮะตรงนี้นะครับทีนี้เรามาต่อกันที่ด้านบนกันบ้างนะครับด้านบนเนี่ยจะมีช่อง สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับสำหรับเสียบ small talk นะครับหูฟังต่างๆนะฮะ ถัดมาครับก็จะเป็นช่องสำหรับ รับสัญญาณเสียงนะครับไมโครโฟนต่างๆก็จะมีด้านบนด้วยนะฮะ ช่องเล็กๆต่อมาอันนี้จะเป็นช่องสำหรับอินฟราเรดนะครับซึ่ง Galaxy S สี่ ตัวนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์ที่สามารถใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลได้นะครับก็จะมีอินฟราเรดมาให้ใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้ครับเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกับ เอส สาม นะครับแต่ว่าพื้นผิวตรงนี้นะครับจะมีดีไซน์ที่แตกต่างออกไปนะครับจะมีมีลวดลายเข้ามานะครับเป็นลายจุดเล็กๆๆๆนะครับดูมีอะไรๆในในพื้นผิวตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นผิวแบบเรียบนะครับฝาหลังนี่ก็จะใช้เป็นพลาสติกที่เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับมีความเหนียวแน่นเหนียวแน่นหนึบนะฮะ ในส่วนของกล้องหลังนะครับต้องบอกได้เลยว่ากล้องหลังนี่แจ่มมากครับ ขนาด สิบสาม ล้านพิกเซลครับเรียกได้ว่าเห็นยันนั่นนะฮะชัดแจ๋วนะครับเห็นยันเม็ดสิวนะครับใครถ่ายหน้านี่เห็นเม็ดสิวนะครับมีมีมีหวังแฟนเคืองแน่นอนนะครับ ข้างล่างครับจะแถม แอล อี ดี แฟลชมาให้ด้วยนะครับถ่ายกลางคืนหายห่วงครับชัดแจ๋วนะครับต่อมาครับจะเป็นโลโก้ Samsung นะครับตรงนี้ด้านหลังนะครับที่ขาดไม่ได้นะฮะด้านล่างนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับมาเพียงลำพังอย่างนี้ก็ต้องเป็นลำโพงแน่นอนนะครับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเสียงดังฟังชัดครับทีนี้ครับเราจะมาแงะเครื่องกันเลยครับต้องบอกได้เลยว่าเราเป็นรายการแรกที่จะแงะเครื่อง Samsung Galaxy S สี่ ครับ ใครได้ยินนะครับบอกต่อเลยนะครับเป็นไวรัลหน่อยอ่าสักหน่อยนะครับมาดูเลยว่าข้างในเนี่ยจะขนาดไหนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมยัง แงะแกะเครื่องกันเลยดีกว่า มา เป็นไงเป็นไง ผมนี่ ไม่มีใครทำได้อย่างผมนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนเป็นที่แรกนะครับ นี่ครับพอมาเจอข้างในครับผมถึงกับตกใจครับ มันมีกล้องเข้ามาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยตกลงมีกล้องหลังสองตัวเหรอ เมื่อกี้ นี่ข้างนอกตัวหนึ่ง เปิดมาข้างในตัวหนึ่ง เฮ้ย โถ่ไอ้บ้าไอ้นัท <laughs> มันตัวเดียวกันเออยังจะเอานิดเดียวก็เอานะครับไอ้นี่มันตลกอุปกรณ์ครับอย่าไปเผลอกับมันเชียวนะครับถัดมาด้านล่างครับมาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ช่องเสียบนะครับ micro เอส ดี card นะครับสำหรับเพิ่มหน่วยความจำเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยความจุสูงสุดที่รองรับได้นะครับหกสิบสี่กิกครับเรียกได้ว่าสนั่นครับตรงนี้นะครับเพิ่มเข้าไปเลยช่องต่อมานี่จะเป็นช่องเสียบของ ซิมการ์ดนะครับซึ่งจะตัวนี้จะรองรับเป็น micro SIM card นั่นเองนะฮะตรงนี้ปั๊บเสียบเข้าไปนะครับ ถัดมาจากซิมครับ จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ครับหายห่วงเลยครับความจุอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy S สี่ ครับ ถัดลงมาครับผมถึงก็ตกใจครับ แถมลำโพงมาให้อีกแล้วครับ เมื่อกี้ด้านนอกก็อีกหนึ่งตัวนะครับด้านในก็อีกหนึ่งตัว สองตัว แม่มาเล่นได้เล่นจังเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยใครก็สามารถแกะฝาหลังนี้ได้นะครับ คือถ้าใครซื้อมาเป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็จะแกะได้ เพราะว่าคุณต้องก็ต้องเสียบซิมการ์ดแล้วก็ micro เอส ดี card นะครับ เพิ่มหน่วยความจำเข้าไปได้นะครับ ก็แกะไม่ยากหรอกครับ ไม่จำเป็นจะต้องให้ผมแกะ ผมก็ทำเป็นตื่นเต้นไปอย่างนั้นแหละ เป็นคนแรกของ ของวงการที่แกะนะครับ จริงๆมันจะมี มีช่องนะครับ นี่สำหรับใส่ นิ้วหรือใส่เล็บเข้าไปนะครับสำหรับแกะปั๊บครับ แล้วก็เอาไว้ดึงฝาออกมานะครับ แกะไม่ยากครับนะครับ จะมีเพียงจุดนี้จุดเดียวนะครับ อย่าไปแงะตรงอื่นนะครับ ก็ไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ วิธีใส่ก็แป๊กแป๊กแป๊กเข้าไปนะครับ จบนะครับ อันนี้จะเป็นดีไซน์หลักๆของ Samsung Galaxy S สี่ นะครับ ดูเผินๆจะคล้ายๆ เอส สาม นะครับ แต่ถ้าดูจริงๆแล้วยังไม่คล้ายเท่าไหร่ ผมว่าตัวนี้เนี่ยดูสวยกว่านะครับ โดยส่วนตัวผมชอบมากกว่านะฮะ นี่ นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของดีไซน์ข้างนอกและรอบตัวเครื่องนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ให้มาใช้งานด้วยนะฮะ ทีนี้นะครับในส่วนของฟีเจอร์และก็การใช้งานต่างๆเนี่ย ผมจะดึง ประเด็นหลักๆนะครับ มา test ให้ดูมาลองทำให้ดูนะครับ ก็จะมีในส่วนของ motion นะครับแล้วก็ gesture นะครับ motion เนี่ย จะเป็นในส่วนของการใช้งานตัวเครื่องนะครับ การสัมผัส ไม่ใช่การสัมผัส การ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกแหละ motion ไง อีกอันหนึ่งนะครับก็จะเป็น gesture นะครับ อันนี้จะเป็นการใช้งานโดยไม่แตะหน้าจอไม่สัมผัสหน้าจอ แต่ก็ใช้งานหรือ control ตัวเครื่องได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะสไลด์ภาพนะครับ การรับ การโทรเข้าโทรออกนะครับ การเลือกโดยไม่สัมผัสหน้าจอ อันนี้จะเรียก gesture นะครับ ก็จะเป็น สอง ส่วนนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในโหมดของกล้องถ่ายรูป ซึ่งมีโหมดให้ใช้งานค่อนข้างเยอะมากนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy S สี่ ตัวนี้กันเลยนะครับ เริ่มจากหน้าจอด้านหน้าเนี่ย หน้า home screen ของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปของนี่ครับ มีคู่ชีวิตก็คือเด็กคนนี้นะครับ เป็นคู่ชีวิตของคนใช้งานนะครับ ถือลูกโป่งหลากสีสันจะเห็นได้ครับว่าสีสันนี่สดใสเลยทีเดียวด้วยหน้าจอ Super AMOLED นะครับ ตัววิ่งวิ่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็น gesture ของเขานะครับ ก็คือจะเป็นกระแสไฟฟ้าที่สัมผัส ระหว่างนิ้วกับหน้าจอนะครับ อันนี้นิ้วผมไม่ได้ไปโดนหน้าจอนะฮะ ถ้าสมมุติว่าผมเอานิ้วไปแตะหน้าจอปุ๊บ อ่า จะมีแสงเหมือนกับนิ้วผมเปล่งประกายพลังออกมาเหมือนกับเลนส์ flare นั่นเองนะครับ มันจะเพิ่มแสงขึ้นมาเป็น มันดูเหมือนมีมีพลังอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้นะครับ ผมเลื่อนลงมาอย่างนี้ก็เป็นการปลดล็อกหน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเข้าสู่หน้า ยู ไอ หลักหรือหน้าเมนูหลักของ Samsung Galaxy S สี่ หน้าเมนูหลักตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มฟีเจอร์นะครับ หรือเพิ่ม gadget อะไรต่างๆเข้าไปได้นะครับ จะมีมาให้จำนวน ห้า หน้าด้วยกันนะฮะ นี่นะครับ แล้วแต่ว่าใครจะจัดการยังไงนะครับ ตามถนัดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเมนูมาให้ ห้า เมนูนะครับ มีเมนูโทรศัพท์ รายชื่อ ข้อความอินเทอร์เน็ต แล้วก็แอปรวมต่างๆนะครับ ด้านบนนะครับก็จะแสดง notification bar ต่างๆนะครับ ว่าเราเปิดใช้งานในโหมดไหนบ้างนะครับ Wi-Fi สัญญาณโทรศัพท์นะครับ แบตเตอรี่รวมไปถึงนาฬิกานะครับ เราเลื่อนลงมานี้ก็จะเป็น notification นะครับสำหรับการแจ้งเตือนโหมดต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆของเจ้าเครื่องนี้นะครับ เราสามารถจัดการหน้านี้ได้หมดเลยนะครับ หน้า notification bar นะครับ ว่าเราจะเปิดใช้งานในโหมดไหนนะครับ เมนูไหนก็มีมาให้ใช้งานกันอย่างครบครันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับตรงนี้อ่านะครับฟีเจอร์เด็ดๆของเขาก็จะมีนี่เลยฮะ Smart Stay นะครับ เลื่อนหน้าจออัจฉริยะนะครับ การ sync ต่างๆ โหมดเครื่องบินนะครับ Air View เอ็น เอฟ ซี S-Beam ต่างๆนะครับ Wi-Fi Hotspot นะครับ โหมดขับรถนะครับ การใช้งานแบบไม่สัมผัสก็คือ Gesture นั่นเองนะฮะ Data ข้อมูล จี พี เอส ครบครับ เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับบริเวณนี้นะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ notification bar ของเขานะครับ อ่าขออนุญาตเก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนของฟีเจอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นหรือ แตกต่างไปจากรุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือในส่วนของ motion นะครับ การเคลื่อนไหวและท่าทางต่างๆนะครับ การเคลื่อนไหว motion ต่างๆเนี่ยจะมีการใช้งานแบบ เราไม่ต้องสัมผัสหน้าจอเลยนะครับ สามารถจัดการกับการดูข้อมูล การเปลี่ยนรูป การรับสายโทรศัพท์ โดยไม่ต้องสัมผัสหน้าจอ เจ้าเครื่องนี้สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจาก การ ดูข้อมูล สมมติว่ามี โทรศัพท์เราวางอยู่นะครับ หน้าจอดับอยู่นะครับ เราอยากรู้ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ เราก็ใช้โหมดนี้นะครับ แค่เอามือปัดลงมาแค่นี้ครับ ไม่ต้องโดนหน้าจอนะครับ จะแจ้งเตือนถึงเวลานะครับ สายโทรเข้าโทรออกข้อความต่างๆ รวมไปถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบดูข้อมูลนะครับ แบบไม่สัมผัสนะครับ การเลื่อนนะครับ เลื่อนภาพนะครับ เลื่อนเลื่อนหน้าหน้าเพจ หน้าอินเทอร์เน็ตที่เราอ่านอยู่นะครับ ก็สามารถทำได้โดยไม่ต้องสัมผัสนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์อย่างนี้นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนลง นะครับ เลื่อนลงมานะครับ อันนี้มือผมไม่ได้แตะหน้าจอเลยครับ เลื่อนเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้น เจ๋งปะล่ะ นะครับ นี่แค่นิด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 น้ำจิ้มนะครับ ยังมีอีกนะครับ สมมุติว่าเราจะดูรูปภาพต่างๆนะครับเราไม่ต้องมาแตะเลื่อนเลยนะครับแค่นี้นะครับ อ่า รูปหนึ่ง นี่นะครับไม่โดนเลยนี่ นี่เจ๋งปะล่ะโอ้เป็นไงเป็นไงนะครับอยากลองแล้วสินะครับอ่า นี่ที่สำคัญสมมติว่าคนโทรมานะครับเราจะ มือเรากำลังไม่ว่างอยู่หรืออะไร แบบมือเลอะหรืออะไรเนี่ยเราไม่อยากมือไปโดนนะครับสามารถรับสายได้เลยนี่มีใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักโทรเข้ามานะครับเรา รับสายได้เลยครับ ฟับ เป็นไงครับนี่รับสายแล้วนะฮะ อ่าอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งใครโทรมาเอ๊ะใครโทรมานะฮะไม่รู้จักรับไหมรับไหม นี่เป็นไงเป็นไง โอ้โห โคตรเจ๋งเลยต้องบอกเลยมาดูในส่วนที่หลายๆคนรอคอยเรียกว่า Gesture นะครับก็คือ สามารถใช้เขาเรียกอะไรนะ scroll scroll view นะครับเลื่อนหน้าเพจหน้าจอนะครับที่เราดูอยู่ด้วยสายตาของเรานะครับที่ผมเคยเล่าข่าวไปแล้วหลายๆคนอยากจะรู้ว่ามันทำได้จริงไหม เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า Smart Scroll เนี่ยใช้งานได้จริงๆหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมเล่าข่าวไปนะครับว่าเขาจะโม้หรือเปล่ามาดูมาดูนะครับ นี่พอเราดูหน้าเว็บอยู่นะครับมันจะมี ไอคอนขึ้นมานะครับเป็นรูปตาสีเขียวๆนะครับหมายความว่าตาเรากับตาเขาเนี่ยจ้องตากันอยู่นะครับส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะครับแค่ผมพยักหน้านะครับหน้าเว็บที่ผมดูอยู่เนี่ยก็จะลงไปนะครับ พอนะครับลงไปอีก อืม อีกนิดนึงอืมเฮ้ยพอก่อนนะครับเอ๊ะเว็บเราก็มีอะไรดูเยอะนี่ อืมนี่ข้างล่างมีข่าวด้วยข้างล่างสุดเป็นอะไรเว็บบอร์ดนะครับฮะอะไรนะ อ๋ออยากดู OverclockZoneTV ขึ้นไปขึ้นไป นี่ OverclockZoneTV อยู่บนสุดนะครับอะไรนะอยากดูรีวิวลงมาพอนี่นี่รีวิวเอ้ยพอก่อนพอก่อนโอ้ยเจ๋งอ่ะ ผมขอสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมเล่นไก่เนี่ยนะครับภูมิเก่าเราบอกพอก่อนพอก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น Smart Scroll เจ๋งมากเลยนะครับอืมอืมสักหน่อยอืมสักหน่อย อ่ะเรามาดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ จากนี้ครับเรามาดูในส่วนของเขาเรียกว่า Air View นะครับ Air View เนี่ยก็คือการ ใช้นิ้วนะครับชี้เข้าไปโดยไม่ต้องกดไปที่หน้าจอนะครับมันก็จะชี้บอกให้เห็นว่า นี่อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือวิดีโออะไรนะครับสมมติว่าเราเข้าไปดูวิดีโอนะครับโหมด Air View เนี่ยก็จะสามารถใช้งาน ตัว scroll ด้านล่างนะครับดูตัวอย่างความคืบหน้า นะครับว่าวิดีโอช่วงต่อไปเนี่ยเป็นอะไรนี่ นิ้วไม่ต้องสัมผัสนะครับเพราะว่าถ้าสัมผัสเนี่ยมันจะเลื่อนวิดีโอเข้ามานะครับแต่นี้เราดูล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะครับว่าเอ๊ะเราจะดูช่วงเวลาไหน นะครับสมมติจะดูช่วงเวลานี้เราก็เอานิ้วกดเข้าไป นะครับ อันนี้เรียก Air View นะครับ นอกจากในส่วนของภาพและวิดีโอที่สามารถ control ได้เนี่ยเราสามารถใช้งานโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับสมมติว่าใครตั้งค่าการโทรด่วนเอาไว้นะครับ เราก็เพียงแค่เอานิ้วมาจิ้มที่ตัวเลขสมมติว่าตั้งค่าที่เลขห้านะครับอันนี้ยังไม่มีผมยังไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับมันก็จะมันจะบอกเห็นว่า โทรด่วนเนี่ยเป็นหมายเลขไหนนะครับอ่านอกจากนี้นะครับ ในส่วนของหน้า หน้าเว็บนะครับก็สามารถชี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับสมมติว่าเรากำลังจะดูบทความนะครับ บทความอันนี้คืออะไรนะครับเอานิ้วไปชี้ดูนะครับอันนี้คืออะไรนะครับ อ่า เจ๋งปะล่ะอืมนี่ AirView นะครับ AirView เรียกได้ว่า เครื่องนี้เนี่ยสมบูรณ์แบบมากเลยออกแบบมานะครับมีอะไรอีกมีอะไรอีกนะครับที่เราจะโชว์นะครับ ก็การควบคุมด้วยเสียงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น S Voice นะครับซึ่งใน Samsung Galaxy เอส สาม ก็มีมาให้แล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเอาจุดเด่นๆของเจ้าตัวนี้มาให้ดู ไงครับสำหรับ motion ต่างๆนะครับ Gesture ต่างๆ Air View นะครับ Smart Stay Smart Scroll ใช้งานได้จริงหมดเรียกได้ว่า โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย นี่แหละเขาถึงบอกว่ายุคนี้ยุคไฮเทค อนาคตอะยุคไฮเตอร์ ผ้าขาวมาเจีย <laughs> ยังจะเล่นอีก คือหลายคนเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมเล่นมุกเดิมๆเล่นมุกซ้ำๆนะครับหลายคนก็จำได้ว่าเราเล่นมุกนี้คือเราก็คาดว่าเขาจะลืมมั้งแหละ เอาวะ ลองดูเผื่อจะฮาอีกรอบนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S สี่ ตัวนี้จริงๆแล้วฟีเจอร์ยังมีอีกเยอะมากนะครับพรุ่งนี้เนี่ยใครอยากรู้ว่าถ่ายรูปเป็นยังไงฟีเจอร์เป็นยังไงมาติดตามกันที่เราครับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ